นี่ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ที่ ที่เป็นผลมาจากการวิจัยในในศูนย์วิจัยของของของทางมหาวิทยาลัยนะคะ เมื่อประมวลสิ่งเหล่านี้เข้าด้วยกันแล้วนะคะก็ถ้านำมาสรุปเนี่ยก็ก็จะได้ ยุทธศาสตร์แล้วก็เป้าประสงค์ก็คือในในลักษณะที่นำเสนอนี้นะคะประเด็นยุทธศาสตร์อาจจะ มองเป็นห้าด้านด้วยกันนะคะ ก็คือ ที่แน่ๆเรามีความต้องการที่จะจัดตั้งศูนย์แห่งความเป็นเลิศให้ให้เกิดขึ้นในสถาบันอุดมศึกษา นะคะและข้อที่สองก็คือว่าเราจะเหมือนกับจะเน้นมาทางด้านวิศวกรรมศาสตร์นะคะ แล้วข้อที่สามคือเราตระหนักว่าจะทำสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยก็ต้องมีการบูรณาการ งานวิจัยแล้วก็บุคลากรผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายเข้ามาด้วยกันนะคะ ข้อที่สี่ก็คือ ถ้า ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็น่าจะสร้างเครือข่ายวิจัยเพราะอย่างที่บอกว่าจะได้แชร์ทรัพยากรต่างๆร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์สถานที่หรือว่า แม้แต่บุคลากรอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้เป็นโครงการที่ขนาดใหญ่แล้วก็ทำได้ดีมากขึ้น ท้ายที่สุดก็คือเป็นยุทธศาสตร์ที่ห้าคือว่าการออกไปร่วมมือกับภาคการผลิตภาคอุตสาหกรรม โดยที่เข้าไปดูโจทย์ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็นำมา แก้ไขแล้วก็พัฒนานะคะ ซึ่งให้ยุทธศาสตร์เนี่ยก็จะไปสอดคล้องกับ เป้าประสงค์ซึ่งอันนี้จะคล้ายๆกับสิ่งที่เคยพูดมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้น ดิฉันอาจจะขอข้าม ตรงนี้ไปนิดนึงแต่ว่าอยากให้มาดูว่าแล้วในแต่ละยุทธศาสตร์เนี่ย มันจะมีประเด็นย่อยๆยังไง ประเด็นย่อยๆนี้ก็คือจะเป็นตัวที่ช่วยให้เราคิดว่าถ้าในการนำไปปฏิบัติเนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะคะ อย่างยุทธศาสตร์แรกเนี่ยซึ่งเป็น ยุทธศาสตร์หลักของเราก็คือพยายามความพยายามที่จะให้เกิดมีศูนย์แห่งความเป็นเลิศขึ้นเนี่ย มีประเด็นย่อยๆยังไงบ้างก็คือ อย่างแรกก็คือว่าเราต้องคิดเกี่ยวกับหัวข้อของการวิจัยว่าจะทำวิจัยเรื่องอะไรที่ มีความสำคัญแล้วก็อาจจะพัฒนาเป็นนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นนะคะแล้ว ข้อที่สองก็คือ หน่วยงานสนับสนุนอย่างเช่น Office of Center of Excellence Program หรือว่า สำนักหรือว่าหน่วยงานที่สนับสนุนการวิจัยเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะว่า จะช่วยเรื่องของโครงสร้างแล้วก็กลไกการทำงานประสานงานตลอดจนพัฒนาระบบการบริหารการวิจัยเนี่ย ให้ให้เพื่อให้ไปรับสามารถรับการสนับสนุนจากภายนอกได้ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้ว ข้อที่สามก็คือว่าในฐานะที่เราเป็นสถาบันอุดมศึกษาเนี่ย ก็คงไม่ใช่ว่าจะทำแต่งานวิจัยอย่างเดียวคนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยก็ควรจะได้ประโยชน์ด้วยโดยเฉพาะยิ่งนักศึกษานะคะ นักศึกษาเองก็ได้มา ศึกษาแล้วก็ทำวิจัยจนกระทั่งมีองค์ความรู้แล้วก็ สามารถหรือว่าถ้าหากว่าจะพัฒนาตัวเองไปเป็นผู้บริหารงานวิจัยหรือว่าเขาอาจจะไปทำบริษัทของเขาเองอะไรต่อไปเนี่ยก็น่าจะทำได้นะคะในที่สุด แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราคำนึงถึงก็คือว่า อาจจะต้องไปสอดคล้องกับการประเมินผลการทำงานของของของบุคลากรในมหาวิทยาลัยเพราะว่าอย่างที่กล่าวแล้วว่าหน้าที่หลักของอาจารย์ในมหาวิทยาลัยก็ยังคงเป็นเรื่องของการสอนอยู่นะคะแต่ถ้าหากว่ามาทำวิจัยแล้วเนี่ย แล้วเรื่องของการสอนจะทำยังไงแล้วเรื่องของการวิจัยจะคิดเป็นภาระงานหรือเปล่ายังไงนะคะอันนี้ก็คือต้องให้เกิด ระบบงานวิจัยที่เออขอโทษค่ะระบบการประเมินผลที่เหมาะสมขึ้นนะคะ ยุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์ที่สองนี่เป็นการเน้นไปที่ว่า ทางด้านวิศวกรรมศาสตร์นะคะ ซึ่งก็จะเกี่ยวกับนักศึกษา ทางทางของวิศวกรรมศาสตร์โดยตรงนะคะสิ่งที่เราทำได้ก็คือว่าเราก็ต้องมาพิจารณาปรับปรุงหลักสูตรแล้วก็การเรียนการสอนเนี่ย ให้เข้ากันได้กับศูนย์ความเป็นเลิศที่จัดตั้งขึ้นด้วยนะคะ คือคงไม่ใช่ว่าทำวิจัยแล้วจะแยกส่วนไปจากการเรียนการสอนโดยสิ้นเชิงนะคะ จริงๆการวิจัยน่าจะมาเป็นส่วนที่สนับสนุนนักศึกษาอย่างเช่นการให้ทุนสนับสนุน ด้วยนะคะในรูปแบบของให้ทุนผู้ช่วยวิจัยหรือว่าถ้านักศึกษาที่มาเรียน มาเรียนมาศึกษาต่ออาจจะเป็นในระดับปริญญาโทปริญญาเอกอย่างนี้นะคะ ถ้าโดยปกติแล้วถ้าเขาไม่มีทุนสนับสนุนอะไรเงี้ยอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายสูงแต่ถ้าหากว่ามาเป็นนักวิจัยในโครงการของศูนย์แห่งความเป็นเลิศเนี่ยก็น่าจะช่วยเรื่องของ ค่าใช้จ่ายค่าเล่าเรียนไปได้เยอะนะคะ แล้วก็ส่งเสริม career path ของทั้งอาจารย์และนักวิจัยที่เข้าร่วมในโครงการศูนย์แห่งความเป็นเลิศเนี่ยก็เพื่อให้ อาจารย์ก็ สามารถที่จะทำได้ทั้งการสอนและการวิจัยอย่างมีคุณภาพนะคะตลอดจน นักวิจัยที่เข้ามาร่วมในโครงการเนี่ยก็ได้รับประโยชน์แล้วก็มีรู้ ได้ทราบถึงบทบาทและหน้าที่ของตัวเองว่าจะต้องทำทำอะไรบ้างนะคะในโครงการวิจัย แล้วถ้าหากว่า เราได้พิจารณาถึงทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ยคือก็คืออาจารย์นักวิจัยนักศึกษาแล้วก็บุคลากรสนับสนุนต่างๆนะคะก็คิดว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็คงจะได้รับประโยชน์นั่นก็คือใน เรื่องของข้อสี่นะคะ ยุทธศาสตร์ที่สามเป็นเรื่องของการบูรณาการที่เราเน้นเรื่องการบูรณาการก็เพราะว่า ถ้าถ้าหากว่าทำคนเดียวโดดๆเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็น คณะวิศวกรรมศาสตร์เองหรือว่าคณะอื่นก็ตามอาจจะไม่ไม่ไม่ได้มองอย่างอย่างรอบด้านแล้วก็ไม่ได้ผลเต็มที่นะคะเพราะฉะนั้น อย่างแรกเลยเราก็ต้องเอ่อ พยายามทำให้ทันวิเคราะห์ให้ทันเหตุการณ์ด้วยคือดูว่าปัจจุบันนี้ มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างเรื่องอะไรที่จะต้องการการแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสิ่งที่เคยเป็นโจทย์วิจัยในเมื่อห้าปีหรือสิบปีที่แล้วเนี่ยปัจจุบันนี้อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ โจทย์วิจัยที่เหมาะสมอีกต่อไปนะคะเราก็ต้องคิดในในเรื่องนี้ด้วย นะคะแล้วก็ควรที่จะให้ความสำคัญกับ งานวิจัยที่ที่ที่เป็นที่ต้องการเร่งด่วนของชาติอย่างเช่นในที่นี้พูดถึงการป้องกันการก่อการร้ายในรูปแบบต่างๆนะคะพอดีในช่วงที่ดิฉันทำวิจัยนี้เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่ที่เร่งด่วนนะคะ ปัจจุบันนี้ก็ก็ก็คิดว่ายังอาจจะใช่อยู่นะคะซึ่งเป็นโจทย์วิจัยที่ ต้องต้องใช้ความร่วมมือจากจากหลายๆสาขาเข้าด้วยกันนะคะ อย่างบางบางบางครั้งเนี่ยอย่างบางทีจะเห็นว่ามีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นทาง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 คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยนะคะซึ่ง วิธีการวิเคราะห์หรือแก้ปัญหาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับ การการแก้ปัญหาอาชญากรรมที่ที่อยู่ในรูปแบบที่เป็นรูปธรรมนะคะแต่ว่าในกรณีที่เกิดขึ้นในเรื่องของทาง ซอฟต์แวร์หรือว่าทาง network เครือข่ายทางคอมพิวเตอร์เนี่ยถ้าถ้าเกิด ประเด็นที่เป็นปัญหาขึ้นเป็นอาชญากรรมขึ้นก็ต้องใช้วิธีการแก้ไขอีกแบบนึงอาจต้องใช้บุคลากรอีกอีกลักษณะหนึ่งมาแก้ไขนะคะเราก็พยายามที่จะบูรณาการ สิ่งเหล่านี้เข้าด้วยกันเพื่อเพื่อให้ แก้ไขปัญหาใหม่ๆที่เกิดขึ้นได้นะคะ และท้ายที่สุดก็คือ ในฐานะที่พูดถึงเรื่องของคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ย ท้ายที่สุดเราก็อยากจะผลิตวิศวกรที่ มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีความรู้รอบด้านนะคะเพื่อที่ ต่อไปแล้วหลังจากที่เขานักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วเนี่ยผ่านหลักสูตรการเรียนการสอนไปแล้วเขาสามารถจะแก้ปัญหา ใหม่ๆที่มันจะไปเกิดขึ้นในอนาคตได้อีกเช่นกันซึ่งมันก็คงไม่ใช่ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นในวันนี้หรือว่าเมื่อสักสองสามปีที่ผ่านมาแล้วที่เขาได้เรียนมานะคะมันก็คงจะเป็นปัญหาที่ลักษณะใหม่ๆที่เขายังไม่เคยเจอไปอีกเรื่อยๆแต่เราก็อยากให้เขานำสิ่งที่ได้เรียนมาเนี่ยไปแก้ปัญหาเหล่านั้นได้นะคะ เรื่องของเครือข่ายวิจัยก็ ที่ดิฉันได้กล่าวแล้วว่าจะช่วยในในในการทำให้การทำวิจัยขนาดใหญ่เนี่ยเป็นไปได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วอย่างเช่นแม้แต่ทางญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาพัฒนาจาก แต่ละมหาวิทยาลัยทำต่างคนต่างทำในทีแรกแต่ในที่สุดก็คือมาร่วมกันทำเป็นลักษณะของ Core University System ที่ที่ได้แสดงภาพให้ดูแล้วนะคะ แล้วพอเป็น Core University System เนี่ยนอกเหนือจากทำวิจัยร่วมกันแล้ว ก็ยังมีการ สามารถที่จะผลิตบัณฑิตร่วมระหว่างสถาบันก็ได้นะคะ จริงๆในปัจจุบัน มหาวิทยาลัยหรือสถาบันอุดมศึกษาในเมืองไทยเนี่ย ก็มีความร่วมมือกับ สถาบันต่างประเทศในลักษณะที่เขาเรียกว่า dual program หรืออะไรอย่างนี้นะคะ หลายๆแห่งเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นลักษณะที่ว่าพอนักศึกษาจบมาเนี่ยจะได้ปริญญาจากทั้งสอง ทั้งสองที่เลยนะคะ แต่ว่าเท่าที่สังเกตดูก็จะยังเป็นเรื่องของความร่วมมือในเรื่องของหลักสูตรการเรียนการสอน แต่ว่าการทำวิจัยนี่ก็ยังไม่ได้เข้าไปมีบทบาทเท่าไหร่นะคะแต่จริงๆถ้าเรามีเครือข่ายวิจัยเนี่ยก็สามารถที่จะผลิตบัณฑิตร่วมกันได้เหมือนกันนะคะ